สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักชกสปป.ลาวสุดทนแฉกัมพูชาโกงโบกาตอชิงแชมป์อาเซียนหลังจากที่มีข่าวว่ากัมพูชาได้จัดการแข่งขันโบกาตอชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการทดสอบและเตรียมความพร้อมก่อนที่จะจัดการแข่งขันในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้โดยชิงชัยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองและมีชาติที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ประเทศคือกัมพูชาสปป.ลาวเวียดนามและฟิลิปปินส์กัมพูชากวาดเหรียญไปเกินครึ่งโดยมีผลงาน สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดงและอันดับที่สองคือลาวคว้าไปได้ ห้า เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดงตามมาด้วยอันดับสามเวียดนามคว้าไป สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงและอันดับสี่ฟิลิปปินส์คว้าไปได้ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงล่าสุดหลังการแข่งขันสุริไซสิงห์สวัสดิ์นักกีฬาจากสปป.ลาวซึ่งเคยเข้ามาชกมวยในไทยในชื่อเหลี่ยมเพชรน้อยศิษย์บอยสกลได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กระบายความรู้สึกว่าตนเองควรจะได้แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้แต่การเจอกับเจ้าภาพทำให้ต้องผิดหวังทั้งๆที่ทำได้ดีกว่าโดยโพสต์แรกสุริไซได้โพสต์ว่าแพ้แบบบ่อหน้าเสื้อแต่ก็ต้องยอมรับการตัดสินของกรรมการแล้วซีเกมจะเอาคืนใหม่จากนั้นเจ้าตัวได้นำคลิปการแข่งขันในรอบชิงซึ่งเจ้าตัวอยู่ในมุมแดงกับนักกีฬากัมพูชาเพื่อให้แฟนๆได้ตัดสินพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าได้แต้มแต่บ่ได้ชนะงงเลยงานนี้สุริชัยยังตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เข้ามาปลอบใจว่าเจอกับเจ้าภาพเขาไม่ให้ชนะก่อนหน้านี้ชัยสอนสายสมรประธานมวยลาวได้ออกตัวชัดเจนว่าจะสนับสนุนจัดการแข่งขันกีฬากุนขแมร์และตำหนิฝั่งไทยว่ามวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์มาต่างหากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ